สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบระบบควบคุมราวตากผ้าอัตโนมัตินะฮะตามฝนนะครับสามารถที่จะแบ่งโหมดการทำงานได้ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะครับสำหรับโหมดแรกก็จะเป็นในส่วนของโหมด auto ครับก็คือถ้าเกิดน้ำฝนนั้นมากระทบกับตัวเซ็นเซอร์ก็จะสั่งให้เก็บผ้าอัตโนมัติในขณะที่ฝนหยุดตกและเซ็นเซอร์แห้งแล้วก็จะสั่งให้ตากผ้าอัตโนมัตินะครับส่วนระบบที่ 2 ก็จะเป็นระบบ manual ครับทางผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ว่าให้สามารถเก็บหรือตากผ้าได้ผ่านทางหน้าแอปพลิเคชันครับและระบบที่ 3 ครับสามารถที่จะตั้งให้สามารถที่จะทำการเก็บหรือตากผ้าได้อัตโนมัติตามค่าเวลานั่นเองครับซึ่งในส่วนนี้นะครับระบบควบคุมเราก็จะใช้ในส่วนของตัว Node MCU ESP 8266 Wi-Fi Module นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับซึ่งในส่วนของตัวนะครับ ESP 826 ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะทำการเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi นะครับกับตัว Wi-Fi router ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับทำให้สามารถที่จะทำการควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชัน Blynk ได้นะครับซึ่งตัวแอปพลิเคชัน Blynk ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้ในนะมือถือระบบปฏิบัติการ Android ครับสามารถที่จะทำการนะฮะควบคุมผ่าน ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตณที่ใดๆบนโลกใบนี้ก็ได้เช่นกันนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังใช้ในส่วนของตัวบอร์ดรีเลย์ขนาด2 Channel ที่จะทำหน้าที่ในการควบคุม DC Gear Motor เพื่อทำหน้าที่ในการปรับทิศทางการหมุนให้สามารถที่จะทำการเก็บหรือตากผ้าได้อัตโนมัตินั่นเองครับและสำหรับนะครับเซ็นเซอร์รับน้ำฝนของเราก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับแบบลักษณะที่เป็นแท่งอิเล็กโทรดเป็นแบบแผ่นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเกิดมีฝนตกลงมาครับก็จะทำให้ตัวน้ำฝนนั้นทำให้เกิดค่าความต้านทานของตัวเซ็นเซอร์ต่ำลงนะครับค่าความต้านทานตรงส่วนนี้นะก็จะถูกส่งให้กับตัวบอร์ด Instrument Amp ที่ทำหน้าที่ในการขยายสัญญาณซึ่งจะประกอบไปด้วยวงจร comparator ของตัว Op Amp นะครับตัวบอร์ดขยายสัญญาณตัวนี้ Instrument Amp ก็จะส่งให้กับตัวนะครับ Node MCU เพื่อทำหน้าที่ในการสั่งให้ตัว DC Gear Motor นั้นทำการหมุนเพื่อทำหน้าที่ในการเก็บผ้าต่อไปนะและถ้าเกิดว่า ฝนหยุดตกและตัวเซ็นเซอร์แห้งก็จะสั่งให้ตัวมอเตอร์ DC Gear Motor นั้นนะครับทำการหมุนไปทางด้านตากผ้าแต่ว่าในขณะที่ตัวผ้านั้นทำการเลื่อนตากหรือเก็บอยู่เราก็จะมีในส่วนของตัว limit sensor ครับซึ่งส่วนของตัว limit sensor ตัวนี้นะครับก็จะใช้อินฟราเรดแบบ 2 แบบด้วยกันแบบแรกก็จะเป็นแบบเก็บนะครับก็จะเป็นหัวสั้นหน่อยนะแต่ว่าแบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบตากก็จะเป็นหัวยาวหน่อยให้ทางผู้ใช้งานทำการติดคนละฝั่งของตัวราวตากผ้าครับฉะนั้นในขณะที่ผ้ากำลังเลื่อนตากหรือเลื่อนเก็บอยู่นั้นตัวผ้านั้นก็จะไปสัมผัสกับตัวเซ็นเซอร์ตรงส่วนนี้นะเซ็นเซอร์นี้ limit ของเราก็จะทำการส่งสัญญาณไปยังตัว Node MCU เพื่อสั่งให้ตัว DC Gear Motor นั้นทำการหยุดหมุนเพื่อป้องกันไม่ให้มอเตอร์นั้นหมุนเกินนะฮะ ส่วนของตัวกลไกราวตากผ้าซึ่งก็จะเกิดความเสียหายให้กับตัวราวตากผ้าได้นั่นเองครับทางผู้ใช้งานสามารถที่จะนำส่วนของตัวระบบควบคุมตัวนี้นะไปติดตั้งที่ตัวราวตากผ้าได้โดยสามารถที่จะทำการควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันโดยใช้แอปพลิเคชัน Blynk ไม่ว่าจะเป็นการกดนะครับในการตากผ้าหรือเก็บผ้าอัตโนมัติผ่าน manual mode หรือตั้งเวลาเก็บผ้าก็ได้ หรือแม้กระทั่งนะครับทำการเก็บหรือตากผ้าอัตโนมัติผ่านส่วนของตัวระบบเซ็นเซอร์ก็ได้เช่นกันครับและสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีอะไรยากครับในที่นี้ครับเราต้องทำการเซตในส่วนของตัว SSID และ Password ของตัว Wi-Fi router ครับให้ทำการเชื่อมต่อกับตัว Node MCU ซะก่อน เพื่อทางผู้ใช้งานสามารถทำการเชื่อมต่อผ่านสัญญาณ Wi-Fi และทำการรับส่งข้อมูลผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อนะครับไปยังนะครับตัว Application Blynk ให้สามารถที่จะทำการควบคุมตัวระบบควบคุมราวตากผ้าอัตโนมัติของเราได้ต่อไปนั่นเองครับถ้าเกิดพร้อมแล้วในที่นี้ครับผมจะใช้ใน2ตัวอะแดปเตอร์ DC นะครับขนาด 12 โวลต์นะครับเสียบเข้าสู่สายไฟ นะครับขาเข้านะครับเราจะใช้แรงดันอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์แรงดัน 12 โวลต์ตัวนี้ก็จะถูกป้อนให้กับตัว Step Down Converter แปลงลงมาเหลือ 5 โวลต์เพื่อทำหน้าที่ในการเลี้ยง Node MCU รวมถึงตัว Relay Sensor ต่างๆด้วยเช่นกัน และแรงดัน 12 โวลต์ตรงส่วนนี้ก็จะต่อเข้าสู่หน้าสัมผัสของตัว Relay แบบ H-bridge เพื่อทำหน้าที่ในการจ่ายแรงดันให้กับมอเตอร์ โดยสามารถที่จะทำการกลับทางแรงดันของตัวมอเตอร์ได้เพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมให้มอเตอร์หมุนเก็บหรือตากผ้า หรือหมุนซ้ายหมุนขวาของตัวมอเตอร์นั่นเองครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็ทำการ นะฮะเสียบปลั๊กไฟนะครับในส่วนของตัว อะแดปเตอร์นะครับ รอสักครู่ครับผมให้ตัว Node MCU ของเรานั้นนะฮะทำการเชื่อมต่อนะครับกับตัว Wi-Fi router ซะก่อนสำหรับหน้าแอปพลิเคชันนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับโหมดก็คือไว้สำหรับในการตั้งค่าการทำงานว่าเป็น Auto หรือ Manual ครับ Control ทำหน้าที่ในการให้ผู้ใช้งานสามารถทำการสั่งว่าเก็บหรือตากผ้าแบบ Manual ได้ และในส่วนของการตั้งเวลาในการนะครับ สั่งให้นะครับตัวราวตากผ้านั้นเก็บผ้านั่นเองครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ทำการเล่น play ตรงนี้เมื่อ play แล้วไม่มีอะไรผิดพลาดสามารถเชื่อมต่อได้ก็จะไม่มี warning นะครับสีแดงๆขึ้นมาก็สามารถจะใช้งานได้ครั้งแรกเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบโดยการนะครับ โดยใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำพอหมาดๆครับแปะไปที่ตัวเซนเซอร์ซึ่งในส่วนของการเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นในโหมด auto ครับถ้าเกิดมีนะครับน้ำฝนหรือนะครับทิชชู่ไปแปะบนเซนเซอร์แบบเปียกๆเนี่ยก็จะทำให้มอเตอร์หมุนไปทางเก็บผ้านั่นเองครับลองดูนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะเห็นมอเตอร์หมุนนะครับไปทางด้านซ้ายมือเป็นการนะครับเก็บผ้า รอจนกว่านะครับผ้าของเราจะไปถูกตัวเซนเซอร์ ด้านนี้นะครับด้านเก็บ ตัวมอเตอร์ของเราก็จะหยุดหมุนเองอัตโนมัตินะครับในขณะเดียวกันถ้าสมมติฝนหยุดตกและเซนเซอร์แห้ง มอเตอร์ก็จะหมุนไปทางด้านขวานะฮะจนกว่าตัวผ้าของเรานั้นไปถูกเซนเซอร์ทางด้านตาก ก็จะเห็นว่ามอเตอร์ของเรานั้นหยุดหมุนเองอัตโนมัตินั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโหมด auto นะครับทำการเก็บและตากผ้าตามเซ็นเซอร์ฝน อีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็นปุ่ม manual นะครับที่ทางด้านหน้าแอปครับเรากดดูอีกครั้งหนึ่งครับ ต้องเป็นปุ่ม control ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับมอเตอร์หมุนไปทางด้าน เก็บผ้านะครับ จนกว่าโดนเซ็นเซอร์มอเตอร์ก็จะหยุดหมุนอีกครั้งหนึ่งครับ มอเตอร์ก็จะหมุนไปทางด้านตากผ้าจนกว่าจะไปโดนเซ็นเซอร์ มอเตอร์ก็จะหยุดหมุน ถ้าเกิดต้องการกลับไปโหมด auto เราก็กดปุ่ม auto ด้านบนตรงนี้ เพื่อสามารถที่จะกลับไปทำงานผ่านทางระบบเซ็นเซอร์นะครับตรวจจับน้ำฝนได้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ และสำหรับการนะครับ สั่งงานแบบตั้งเวลาในที่ต้องอยู่ในโหมด auto เท่านั้นนะครับ ในที่นี้อย่างเช่นเราดูเวลา 22:22 น.ผมต้องการตั้งให้ทำการเก็บผ้าอัตโนมัติที่นะครับ 2:23 ก็ได้นะครับ ผมก็เลือกเวลานะครับสักครู่ครับ โอเคครับ แล้วก็กดส่งตรงนี้นะครับมันถึง23 2:23 พอดีเดี๋ยวผมจะลองตั้งเวลาใหม่ดูครับเดี๋ยวผม ให้มอเตอร์หยุดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับลองใหม่ 2:24 แล้วกันครับ โอเค ต้องห่างกันอย่างน้อย1นาทีนะครับ25แล้วกันครับโอเคครับแล้วก็ ส่งฉะนั้นเดี๋ยวลองรอดูเวลาสักครู่ครับตอนนี้ 2:23 น.ผมตั้ง ให้เป็นนะครับ 2:24 นะครับ ต้องเป็น25นะเมื่อกี้ผมลืม เป็น25ดูนะครับเพราะว่าอย่างน้อยระยะเวลาเนี่ยมันต้องห่างกัน1นาทีนะครับตรงส่วนนี้เพราะว่ามันจะได้สามารถทำการเซตค่าระบบได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้งานจริงๆก็สามารถตั้งเวลาได้ตามใจชอบเลยนะครับใน ลักษณะของนะครับ12ชั่วโมงนะครับตรงส่วนนี้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับอันนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ 2 นาฬิกานะฮะ23 นาทีแล้วรอจนกว่านะครับ 2:25 น.เราจะลองดูกันว่า นะฮะถ้าถึงเวลาแล้วนะมอเตอร์ของเราจะหมุนทำการเก็บผ้าเองอัตโนมัติหรือไม่ตอนนี้ 2:24 น.เลยนะครับ ซึ่งนะระบบโหมดการทำงานตัวนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นโหมด auto นะครับทำงานผ่านนะครับที่ปัดที่เซ็นเซอร์รับน้ำฝนหรือแม้กระทั่งโหมด manual นะครับโดยการ กดผ่านหน้าแอปทำการสั่งให้ เก็บผ้าหรือตากผ้าก็ได้หรือแม้กระทั่งการตั้งเวลาให้สามารถเก็บผ้าได้นั่นเองครับสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานติดตั้งกับตัวราวตากผ้าอัตโนมัติของเราได้นั่นเองครับสำหรับ DC Gear Motor แนะนำใช้เป็น 12 โวลต์นะครับรอบสักประมาณ 5-10 RPM ไม่จำเป็นต้องเร็วมากก็ได้และกินกระแสไม่เกิน 10 แอมป์เพราะว่าตัวหน้าสัมผัสของรีเลย์ของเราเนี่ยรับกระแสได้อยู่ที่ประมาณ 10 แอมป์นั่นเองครับ รอสักครู่ครับตอนนี้ก็ น่าจะใกล้ถึงเวลา 25 ของเราแล้วนะครับ 2:25 น.ครับตอนนี้มันเป็น 2:24 อยู่นะครับแป๊บนึง มาแล้วครับ 2:25 นาที ตามเวลาที่เราตั้งเราก็จะเห็นมอเตอร์ของเราทำงานจนกว่าผ้าของเราจะไปถูกตัวเซ็นเซอร์นะมอเตอร์ของเราก็จะหยุดหมุนเองอัตโนมัตินั่นเองครับฉะนั้นครับตัวระบบควบคุมตัวนี้ก็สามารถจะทำการควบคุมได้ทั้งโหมด auto ในการ รับน้ำฝนนะครับ หรือสั่งผ่านนะครับระบบ auto manual ได้นะครับผ่านหน้าแอปประมาณนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งการตั้งเวลาผ่านหน้าแอปก็ได้เช่นกันครับผมขอจบการนำเสนอนะครับระบบราวตากผ้าอัตโนมัติแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ